วันนี้นะคะเราก็จะมาหวีดรอยสักของน้องยูคยอมกันนะคะ อากาเซหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้แล้วนะคะว่าน้องยุกอะได้สักไว้2ที่ก็คือตรงสีข้างด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายใช่ไหมคะด้านขวาเนี่ยน้องเขาจะสักเป็นรูปดอกแดนดิไลออนเป็นดอกไม้ที่น้องเขาออกแบบเองเนาะแล้วก็ส่วนด้านซ้ายเนี่ยน้องจะสักเป็นคำว่า I'm not like that นะคะ แล้วสืบเนื่องจากเมื่อเช้านี้นะคะมีอากาเซเกาหลีเนี่ยได้ทวิตข้อความข้อความหนึ่งมาแล้วก็มีแฟนไทยแปลมานะแปลมาได้ว่า ฉันว่า Yugyeom น่าจะมีรอยสักใหม่ด้วยนะดูเหมือนมีปีกยาวๆ2ปีกตรงไหล่แต่ไม่แน่ใจ ฮะน้องยุก อย่างนี้ไม่ได้การแล้วค่ะอากาเซเราต้องสืบใช่ไหม นี่เลยค่ะเป็นภาพ เมื่อเช้านะคะที่น้องไป รายการวิทยุเนาะ แล้วน้องใส่เสื้อสีขาวด้วยนะคะ ก็เห็นแวบๆที่หลังว่า มีปีกอยู่ตรงไหล่สองข้างอะใช่ไหม ดูรูปต่อไปสิ ดูรูปต่อไป เนี่ยน้องหันหลังด้วยนะแต่แบบภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เห็นแล้วแหละว่าเป็นปีกแต่แบบ เอ๊ะมันจะเป็นปีกลักษณะไหน จะเป็นปีกแบบนี้ หรือแบบนี้ หรือเปล่านะคะเราก็ยังไม่รู้นะแต่แบบเห็นน้องสักแบบ จากมักเน่ในวันนั้นนะคะสู่ยูคยอมโอป้าในวันนี้ซูมค่ะซูมค่ะซูมเข้าไปอีกค่ะเห็นไหม โอ้ ใจบางหมดแล้วนะคะตอนนี้จากน้องเล็กนะคะมักเน่ที่กินนมช็อกโกแลตเชคอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องไปแล้วล่ะค่ะไปขอทำใจก่อนนะแบบไม่ไหวจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะอยากจะรู้จักกันมากขึ้นเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจพูดคุยกันได้นะคะน้ำจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาอีกฝากด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะอันยองขอบคุณค่ะ
Sweet talk to me, babe, it's magical.